เลิกกลัวได้แล้ว หมอประกาศ พร้อมรับมือ ถ้าโควิดระบาดเวฟ2 จะกลัวทำไมครับ ถ้าในเมื่อนักรบเขาบอกว่าเขาพร้อมสู้ และประชาชนก็ต้องช่วยให้กำลังใจเขา เลิกกลัวโควิดได้แล้ว ขอโค้ดคำพูดนี้นิดนึง อันนี้ข่าวเก่านะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกัน ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเขาออกมาบอกแล้ว ในข่าวที่เราเคยลงไปแล้วนะ เราพูดมาหลายครั้งแล้วว่าเราจะกลัวโควิดจนไม่ทำอะไรเลย ไปตั้งเป้าว่าจะมีการติดเชื้อเป็นศูนย์ภายในประเทศ ถ้าเป็นช่วงที่เรายังไม่รู้จักเชื้อดังกล่าวก็พอเข้าใจได้ แต่วันนี้เข้าสู่เดือนที่9แล้ว เราต้องสู้กับมัน เราต้องสู้กับมัน ต้องอยู่กับมันให้ได้ ยืนยันว่าปัจจุบันไทยมีความพร้อมจะสู้กับโควิด ถ้าคนไทยพร้อมจะสู้ก็อย่าไปกลัวมัน คือต้องเข้าใจว่าข่าวเนี้ยรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยเขาออกมาพูดถึงความพร้อมในการที่จะเปิดประเทศ ฉะนั้นเพื่อนๆที่กังวลเวฟ2เซลล์เดียวก็เป็นคลัสเตอร์หรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะเขาบอกแล้วว่าเขามีความพร้อม ฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจเราอย่าไปกลัว นี่แล้วก็ประโยคนี้นะสามบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะเปิดหรือปิดอย่าลืมถามว่าจะต้องถามกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก ถ้ากระทรวงสาธารณสุขยืนยัน เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องรอง วันนี้กระทรวงสาธารณสุขยืนยันแล้ว ก็ยืนยันแล้วไง ข่าวเนี้ยยืนยันแล้วไง เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอ ระบบสาธารณสุขไทย พร้อมรับมือหากเกิดโควิด -19 ระลอกที่2 ก่อนอื่นเดี๋ยวขอพูดก่อนนะ วันก่อนเนี่ยเราเห็นข่าวนะ ขอซ้ำอีกทีนึงเคยพูดวิดีโออื่นไปนิดนึงแล้ว ที่ญี่ปุ่นน่ะเขาก็ตรวจเจอโควิดจากคนที่มาจากประเทศไทยไง รู้สึกจะ2หรือ3คนนี่แหละ ถามว่าถ้าคนไทยไม่มีเชื้อโควิดอยู่ แล้วทำไมเขาถึงตรวจเจอล่ะ แล้วก็คนที่ไปเนี่ยนะเขาก็คืออยู่ในไทยมาตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเลยนะ ไม่ได้ออกนอกประเทศใดๆเลยเนี่ยนะ แต่ตรวจเจอแสดงว่ามันมีเชื้ออยู่แล้วไหม แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ลุยตรวจไง ก็แสดงว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะมีเชื้อโควิดอยู่ในตัวแล้วก็หายไปแล้ว อาจจะเคยแพร่เชื้อให้คนอื่น แล้วคนอื่นติดไปก็หายไปแล้ว ถูกไหม ฉะนั้นแสดงว่าเรามีโควิดกันอยู่แล้ว เราไม่ต้องกลัวคนอื่นมาแพร่หรอก ออฟเชื่อว่าเรามีอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้ตรวจเยอะ เราก็ไม่รู้หรอก ถ้าเราลุยตรวจเยอะๆนะ บางทีไอ้ที่ติดเชื้อตอนนี้อาจจะไม่ใช่ 3,000 กว่า อาจจะเป็น 30,000 ก็ได้ จริงๆมันอยู่กับเราอยู่แล้ว มันไม่ได้น่ากลัว คือจริงๆในข่าวเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงว่าพร้อมรับมือหากเกิดระบาดระลอกที่2เพื่อจะเปิดการท่องเที่ยวหรืออะไรเขาไม่ได้บอกหรอก แต่เพียงแต่ว่าเราก็นึกถึงข่าวที่เราเพิ่งพูดวันก่อนน่ะ เพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกเองว่าสาธารณสุขตอนนี้มีความพร้อมเพราะว่าข่าวนั้นนะเขาพูดถึงการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมถึงแม้จะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่ยังไม่ใช่นักท่องเที่ยวทั่วไปก็ตามเนี่ยนะก็คือสรุปว่ายังไงขอให้เปิดก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันใหม่แล้วก็ตอนนี้หมอออกมาประกาศแล้วไง3คนเนี่ยซึ่งไม่ใช่หมอที่เราเคยพูดถึงเลยนะคำขวัญหลายอย่างเลยเนี่ยนี่เนี่ยป้ายเขียวๆเล็กๆเนี่ย <laughs> โควิดป้องกันได้เนี่ยคือข่าวอื่นเราเคยเห็นภาพนี้อยู่คือ3คนนี้เราไม่เคยพูดถึงวันก่อนเราก็เห็นข่าวแบบว่ามีการแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งต่างๆในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเอาอธิบดีนี้ย้ายไปอีกกรมนึงเอากรมนี้ย้ายมาอยู่กรมนี้ออฟเดานะเพื่อเหตุผลในการนี้โดยเฉพาะเลยที่จะเปิดเนี่ยนะถ้าเกิดว่าให้บางคนยังอยู่เนี่ยนะเขาอาจจะขัดขวางใช่ไหมถ้างั้นย้ายซะเลย เพื่อที่จะเตรียมเปิดนี่แหละแต่เพื่อนๆใจเย็นนิดนึงถึงแม้ว่ากลุ่มแรกๆที่จะเข้ามาเนี่ยยังไม่ใช่กลุ่มที่เราต้องการนะแต่ว่าเอาเป็นว่าให้เปิดก่อนก็คือให้คนที่เขายังไล่มนกันอยู่ว่าอย่าเปิดเลยรอวัคซีนเนี่ยให้เขาได้รู้ว่าพอเปิดแล้วเนี่ยยังไงมันไม่ได้น่ากลัวเพราะเราเคยอ่านข่าวของหลายประเทศมาลดีฟเอยอื่นๆเอยที่เปิดแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร มากขนาดนั้นสักหน่อยนึงกลัวเกินเหตุ ตอนนี้เริ่มต้นเลยนะก็คือกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกรมการแพทย์ แล้วก็โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแล้วก็หน่วยงานอื่นๆอีกมากมายเตรียมระบบบริหารจัดการพร้อมดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 รองรับระลอกใหม่ ถามว่ารองรับระลอกใหม่คือแล้วแต่คนตีความไงอันนี้คือเราตีความเรื่องการท่องเที่ยวใช่ไหมเพราะว่าประเทศไทยก็ไม่ได้มีเรื่องของการระบาดมานานแล้วใช่ไหมถึงจะมีข่าวบ้างประปรายเนี่ยมันก็เป็นส่วนน้อยแล้วจะมาตื่นตูมอะไรกันตอนนี้ใช่ไหมก็น่าจะต้องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเราเลยเอาข่าวของครั้งก่อนเนี่ยเอามาอ้างเพราะว่าคนพูดคือรัฐมนตรีสาธารณสุขเองเลย ก็คือวันที่11กันยายนเนี่ยศูนย์ปฏิบัติการด้านข่าวโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ชื่อนี้ อธิบดีกรมการแพทย์ ก็น่าจะใหญ่สุดรองจากรัฐมนตรีแล้วนะ พร้อมด้วยหมออีกคนนึงแล้วกัน <laughs> เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแล้วก็หมออีกคนนึง3คนก็ตามรูปนั่นแหละ ร่วมกันแถลงข่าวตรงนี้เขาบอกว่าในเรื่องมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 รองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคือเขาควบ2ตำแหน่งไงได้มอบหมายให้ทำงานเชิงรุกเนี่ยมาจากข่าวที่เราพูดกันก่อนหรือเปล่าทำงานเชิงรุกล่วงหน้าคือเตรียมความพร้อมนั่นแหละ มากกว่าสถานการณ์จริงไปอีกขั้นหนึ่งอย่างเช่นหากพบผู้ติดเชื้อ1ราย ให้เตรียมพร้อมสำหรับ10ราย100รายกรมการแพทย์ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายโรงพยาบาลมหาลัยแล้วก็อื่นๆและกันเตรียมระบบบริหารจัดการเฝ้าระวังการติดเชื้อในโรงพยาบาลและเตรียมสถานพยาบาลจัดทำแนวทางการรักษายาเวชภัณฑ์บริหารเตียงและบริการผู้ป่วยอื่นๆ ก็คือสรุปว่าจะทำก็ทำได้ถ้าจะรับมือก็ทำได้ถามว่าแค่มีติดเชื้อรายใหม่ในประเทศเพิ่มขึ้นจิ๊ดเดียวเนี่ยจะต้องมาเตรียมอาวุธอะไรเยอะแยะก็ไม่ใช่แค่เรื่องของในประเทศหรอกว่านะคืออาจจะตีความเข้าข้างตัวเองก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องเป็นเรื่องของการจะเปิดท่องเที่ยวแหละเหมือนแม่โอ้โหเตรียมอาวุธมาครบมือเลยทั้งปืนกลปืนบาซูก้าทั้งอะไรปุ๊บเพื่อไม่มีข้าศึกหรือมีข้าศึกแค่คนเดียวอย่างนี้ก็วันๆก็นั่งปัดฝุ่นไปดิ <laughs> ถูกไหมฉะนั้นต้องเตรียมไว้รบกับข้าศึกเยอะๆอยู่แล้ว ในการบริหารจัดการเตียงมีโรงพยาบาลราชวิถีเป็นผู้ดูแลระบบในกรุงเทพและปริมณฑลมีเตียงทั้งภาครัฐและเอกชน 2,500 กว่าเตียงรองรับผู้ป่วยรายใหม่ได้230รายต่อวันเดือนหนึ่งก็เกือบ 7,000 คนแน่ นี่เฉพาะกรุงเทพนะ ส่วนสถานพยาบาลทั่วไปจังหวัดอื่นที่ไม่ใช่กรุงเทพรองรับผู้ป่วยรายใหม่ได้วันละ 1,000 ราย ก็เดือนหนึ่งก็ 30,000 รายรวมกับกรุงเทพอีกก็เกือบ 40,000 รายต่อเดือนโอ้ยเรามีคนติดเชื้อได้เพิ่มขึ้นตั้งเกือบ 40,000 รายต่อเดือนเลยนะคิดว่าเพียงพอเลย อ๋อและอีกอย่างหนึ่งคือบอก 40,000 รายนี้มันคือทั้งเดือนใช่ไหมถามว่าเขาอยู่โรงพยาบาลกันทั้งเดือนเลยเปล่าเปล่านะเขาก็อยู่กันแค่อย่างมากก็2อาทิตย์ใช่ไหมเสร็จแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมนี่คือเฉพาะโรงพยาบาลนะยังมีเรื่องของ hospital อีกที่เขาจะพูดในเนี้ย ก็คือจัดตั้งทั้งคลินิกต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละแล้วก็เป็นครั้งแรกในโลกที่นำโรงแรมมาเป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจเขาเรียกว่า hospitel เป็นการรวมร่างกันระหว่าง hospital กับ hotel ก็เลยเป็น hospitel ซึ่งก็เอาโรงแรมที่ตอนนี้ไม่มีแขกมาเพิ่มเลยเพราะว่าคือแขกไม่ถึงคนต่างชาตินะ <laughs> ก็คือเราไม่มีคนต่างชาติไงฉะนั้นโรงแรมเขาก็แทบจะร้างอยู่แล้วอ่ะก็คือเอามาทำ hospitel ซะเลยเนื่องจากตอนนี้ไม่มีผู้ป่วยก็จะขยายหอผู้ป่วยไปอยู่กับพวกนี้แหละฉะนั้นไอ้เกือบ 40,000 คนนั่นแค่ในโรงพยาบาลแต่ถ้าเกิดมี hospitel มาร่วมด้วยเนี่ยก็ได้อีกเยอะฉะนั้นได้อีกเยอะ เรารองรับได้ถ้าจะทำก็ทำได้ติดอยู่ที่แค่ว่าคนมันขี้กลัวเกินไปหน่อยเท่านั้นเองเมื่อไหร่จะมีข่าวว่ามีการเริ่มให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับโควิดสักทีนะ ก็ตรงนี้รวบยอดเลยก็คือว่าการป้องกันครั้งนี้ต่อให้เพิ่มเตียงเพิ่มระบบการเฝ้าระวังโควิดใดๆก็ตามเนี่ยจะไม่กระทบกับโรคอื่นฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นโรคอื่นๆก็ไปโรงพยาบาลได้ตามปกติไม่ต้องกลัวว่าเอาเตียงไปให้คนป่วยโควิดหมดแล้วไม่มีเตียงให้โรคอื่นอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายที่เขาเตรียมการกันไว้ ย่อๆทีนี้ย่อหน้านี้ก็คืออันเนี้ยข่าวเนี่ยเคยพูดไปแล้วจำได้ไหมองค์การอนามัยโลกอ่ะเขาบอกเลยบอกว่าไม่มีนะความเสี่ยงเป็นศูนย์น่ะถ้าพูดถึงการเดินทางระหว่างประเทศน่ะอันนั้นเราพูดประโยคนี้ฉะนั้นในข่าวนี้เขาบอกว่าผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็คนเดียวกับที่เคยพูดข่าวนั่นแหละได้กล่าวว่าการต่อสู้กับโรคระบาดนั้นขอให้สู้ด้วยความจริงไม่ใช่ความกลัว คือต้องมีสติใช้วิทยาศาสตร์อย่าฟังข่าวลือ กลุ่มนี้เขาเป็นหมอกลุ่มบวกใช่ไหม <laughs> มีแต่หมอกลุ่มลบมาพูดนะก่อนหน้านี้นะอันนี้หมอกลุ่มบวกพูดนะเอาใหม่นะ ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกกล่าวว่าการสู้กับโรคระบาดนั้นขอให้สู้ด้วยความจริงไม่ใช่ความกลัวต้องมีสติใช้วิทยาศาสตร์อย่าฟังข่าวลือ อย่าฟังข่าวลือต้องมีสติด้วย งั้นหยุดไล่มนได้แล้ว อันนี้อ๊อฟบอกเอง การสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน เนี่ยก็สื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมก็สื่อเยอะๆสิออกข่าวเยอะๆด้านที่ทำให้คนหายกลัวออกข่าวเยอะๆ สุดท้ายคือต้องใช้ความสามัคคีอย่ากล่าวโทษกันจึงขอความร่วมมือประชาชนตั้งการ์ดป้องกันโรคปฏิบัติตนอย่างเช่นที่เคยทำซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ไทยพบผู้ป่วยจำนวนน้อยกว่าที่คาดการณ์ใช่ก็คือเราต้องร่วมกันเสียสละสักช่วงหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้ประเทศเนี่ยได้เดินหน้าให้มีรายได้กลับมา คือเราต้องช่วยกันคือเนี่ยนอกจากให้ความรู้แล้วนะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาต้องปลุกจิตสำนึกของประชาชนด้วยเพราะว่าต่อให้ตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะคือคนก็ต้องประหยัดแต่เขาก็เหมือนกับเขายังพอถูๆไถๆก็ได้ไงฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่อยากจะมาต้องมาทำอะไรยุ่งยากแล้วอ่ะเขาก็เลยปิดกั้นเลย คือบางคนเขามีคนพูดว่าเขาก็ทำงานท่องเที่ยวนะเขาก็เสียรายได้นะในช่วง6เดือนที่ปิดประเทศเนี่ยนะแต่ว่านะเราก็ต้องทนค่ะเราก็ต้องรอวัคซีนค่ะไล่มนกันต่อไปค่ะอดทนนิดนึงเราจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศกันแล้วคือมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเที่ยวอย่างเดียวนะมันเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจรัฐบาลเนี่ยต้องปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนร่วมมือกันคือตอนนี้เหมือนที่อ๊อฟเคยพูดในวิดีโอนึงว่านอนทับตะปูอยู่ไม่ยอมลุกคือเจ็บมันก็เจ็บแต่ว่ามันยังทนได้ฉะนั้นเด็กก็เลยถามคุณตาทำไมมันไม่ลุกก็มันยังทนได้ไงมันก็ทนของมันต่อไปถ้านอนทับตะปูนึกถึงนะถ้าลุกเมื่อไหร่เนี่ยนะมันจะเจ็บสาหัสมากเลยแต่หลังจากนั้นคือพอถอนออกไปแล้วก็คือมันก็ค่อยๆเยียวยาสุดท้ายก็หายไง ถ้าเลือกระหว่างนอนทับไปเรื่อยๆกับยอมเจ็บจี๊ดแค่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นก็หายเนี่ยเอาอันไหนก็คือที่เราพูดคืออย่างหลังอะที่ยอมเจ็บจี๊ดแค่ครั้งเดียวเจ็บมากแค่ครั้งเดียวแล้วก็มันก็ดีขึ้นก็คือการที่เรายอมเปิดให้มีรายได้เข้ามาส่วนที่ว่าพึ่งพาการท่องเที่ยวเยอะเกินไปแล้วหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยไปแก้กันทีหลัง เอาให้มันฟื้นฟูก่อน ก็เอาไปฟังช่องอื่นบางช่องเนี่ยที่เขาเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยแหละเขาก็จะพูดเหมือนกับว่าประเทศของเราเนี่ยพึ่งพาการท่องเที่ยวมากเกินไปตอนนี้เราไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ฉะนั้นเราก็ควรที่จะหาวิธีการอื่นอย่างเช่นเน้น medical tourism คนที่จะมารักษาตัวหรือว่ารับแบบว่าคนที่มีเงินหรือว่าเราต้องพยายามลองเปลี่ยนไปดูวิธีการอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพื่อนๆต้องปรับตัวนะหรืออันนี้เขาพูดนะเขาพูดต้องปรับตัวนะต้องลองหาวิธีการอื่นในการทำอาชีพดูหรืออะไรบลาบลากันไปเนี่ยคือออฟคิดว่ามันเป็นคำพูดที่หล่อ แต่ว่ามันเหมือนกับเล่นเกมแล้วเกมนี้แล้วไม่ผ่านก็เปลี่ยนเกมอื่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยคือความเป็นจริงคือมันเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ลวกมากถ้าเกิดเราไปฟังใครที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะพูดอย่างเงี้ยหมดเลยเหมือนที่ออฟพูดเมื่อกี้พึ่งพานักท่องเที่ยวมากเกินไปควรจะไปหาอย่างอื่นใช่ควรจะหาอย่างอื่นแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ยไม่ว่าประเทศไหนก็ตามเนี่ยเขาก็พึ่งพาการท่องเที่ยวทั้งสิ้น คือมันเป็นสิ่งที่เราแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลย แต่เราได้เงินมาเยอะๆเพื่อที่จะบำรุงประเทศของเราฉะนั้นเราไม่ควรจะทิ้ง ไอ้เรื่องที่จะทำอะไรเพิ่มเนี่ยก็ทำไปทีหลังไม่ใช่ตอนนี้ครับกลับมาต่อที่ข่าวนะครับตอนนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรงนี้เขาก็กล่าวว่าประเทศไทยมีโรงเรียนแพทย์ 23 แห่งกระจายทั่วประเทศก็เยอะ ทุกแห่งทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อต่อสู้โควิด -19 เพิ่มศักยภาพการตรวจรักษาผู้ป่วยก็คือสรุปว่าเรามีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มาตลอดและการจบ คือตอนนี้มันผ่านมานานแล้วมันไม่ใช่ช่วงแรกๆที่จะต้องมานั่งกลัวต้องมานั่งปิดเมืองฉะนั้นเราเชื่อว่าไม่มีล็อกดาวน์หรอก ก็ตัดมาตรงนี้เลยละกันก็คือเรามีการระดมสมองจากกลุ่มแพทย์ทั้งหลายแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญคิดค้นนวัตกรรมต่างๆเพื่อรับมือกับโควิดนั่นแหละเทคโนโลยีในการสู้กับโควิดเราโอเคขึ้นเยอะแล้วฉะนั้นมันไม่เหมือนช่วงแรกๆไม่ใช่เซลล์เดียวก็คลัสเตอร์อะไรเหมือนช่วงแรกๆตอนนี้เขาบอกว่าเรามีห้องปฏิบัติการตรวจโควิดทั่วประเทศถึง224แห่ง แล้วก็เรามีความพร้อมที่จะรับมือกับโควิดหากมีการระบาดระลอกที่2โรงพยาบาลเอกชนก็มีความพร้อมก็ยังมีเอกชนด้วยนะโรงพยาบาลเอกชนด้วยไม่ใช่ของรัฐอย่างเดียว โรงพยาบาลเอกชนเขาก็มีประสบการณ์หากประชาชนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตัวเองที่ผ่านมาจะทำให้ความเสี่ยงต่ำนี่ ถ้าประชาชนร่วมมือจะทำให้ความเสี่ยงต่ำในการแพร่กระจายเชื้อโรค ส่งผลให้มีทรัพยากรเพียงพอในการดูแลผู้ติดเชื้อได้ ครับปัญหาคือตอนนี้นะเอาคิดว่าผู้ร้ายตัวจริงที่ไม่ยอมให้เปิดประเทศเนี่ยไม่ใช่ใครครับ ประชาชนนี่แหละซึ่งเอาเคยบอกว่ารัฐบาลช่วงแรกเขาอาจจะกลัดกระดุมผิดเม็ดไง เพราะว่าเขาไปสร้างความกลัวให้ประชาชนมากเกินไปแล้วทีเนี้ยคนที่ไม่อยากให้เปิดเนี่ยกลับกลายเป็นว่าที่สงสัยเหลือเกินใครกันนะเอ้ารัฐบาลก็บอกว่าอยากเปิดหมอก็บอกว่ารับมือได้ยกเว้นหมอด้านลบนะซึ่งมีไม่กี่คนเองนะส่วนใหญ่หมอเขาก็บอกว่ารับมือได้ อ้าวสองฝ่ายบอกว่าได้ที่มีหน้าที่สู้กับโควิดกระทรวงท่องเที่ยวก็อยากจะเปิดถึงแม้จะไม่สมใจเราก็ตามแล้วใครเป็นผู้ร้ายที่แท้จริงที่ไม่ยอมให้ประเทศเปิดสักที ก็คือประชาชนนี่แหละครับ คนส่วนใหญ่ในประเทศที่ยังมีความกลัวโควิดนะ ฉะนั้นอ๊อฟก็ยังไม่รู้สาเหตุจริงๆนะเพื่อนๆถ้าฟังมาจนถึงตอนนี้ช่วยกันเดาว่าทำไมประชาชนส่วนใหญ่เขาถึงไม่อยากจะยอมให้เปิด นะครับแต่ว่าจากประโยคนี้ก็คือหากประชาชนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตัวเองเช่นที่ผ่านมาแสดงว่าอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะเมื่อกี้ก็เผลอพูดไปนิดนึงแล้วก็คือเขาเริ่มลอยตัวกันแล้วไงต่อให้ยังนอนทับตะปูกันอยู่เนี่ยนะเขาก็เหมือนกับว่าเริ่มชินกับการนอนทับตะปูแล้วไงฉะนั้นเขาก็เลยแบบว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นแล้วต่อให้อยู่แบบลำบากแต่ว่าชินแล้วไงตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยใส่หน้ากากแล้วเริ่มจะไม่ค่อยเว้นระยะห่างล้างมือแล้ว แบบชินแล้วไงอุ้ยอย่างนี้ถ้าเปิดนะฉันจะต้องกลับมาทำแบบเดิมต้องมาลำบากกลับบ้านมาทีนึงก็ต้อง เมียก็ให้ถอดเสื้อผ้าทิ้งหมดแล้วก็เข้าไปอาบน้ำเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องกลับมาทำแบบนี้อีกเหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยแหละคือความที่ไม่อยากปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นไงเริ่มเคยชินกับการนอนทับตะปูแล้วหรืออะไรเงี้ยอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ไหมตอนนี้สมมุติเราไม่ค่อยเริ่มจะไม่ค่อยใส่แล้วเพราะว่ามันไม่ค่อยมีการระบาดแล้วไงฮะต้องกลับมาใส่อีกแล้วเหรอ ต้องกลับมาระวังระแวงอีกแล้วเหรออย่างเงี้ยเอาว่าเป็นเพราะประชาชนหรือเปล่าที่อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ไม่อยากเปิดฉะนั้นอย่างที่บอกรัฐบาลต้องให้ความรู้เยอะๆแล้วก็ต้องปลูกจิตสำนึกเหมือนกับที่เมื่อก่อนเราเคยได้ยินว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ทำให้มีความรักชาติหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ครับก็สรุปว่าตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหมดนะครับก็คือรัฐบาลก็อยากเปิดแล้วก็หมอก็บอกว่ารับมือได้ที่เหลือคือ ทำจริง ว่าจะได้สักแค่ไหนแต่เรามีตัวอย่างมาเยอะแล้วประเทศท่องเที่ยวต่างๆเขาเปิดแล้วเขาก็ไม่ได้ระบาดเยอะขึ้นสักเท่าไหร่เลยแล้วทีนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับอ้ออย่าลืมที่ว่าลองวิเคราะห์กันดูว่าทำไมประชาชนทั่วไปยังไม่อยากให้เปิดอยู่อีกทั้งที่ทั้งรัฐบาลเอ่ยหมอเอ่ยเขาก็ออกมา confirm กันแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ